ทนายตั้มเมินแม่แตงโม สั่งห้ามยุ่งคดี ขอลุยต่อเพื่อแตงโม อ้างสิทธิพี่ชาย ถึงแม้วันนี้จะมีการแถลงข่าวใหญ่จากตำรวจ แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปอะไรค่ะ ยังคงมีหลายเรื่องให้ต้องค้นหากันต่อไป กับการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดา ซึ่งล่าสุดแม่ของดาราสาว คุณแม่ภนิดา ได้แต่งตั้งทนายขึ้นมาเพื่อดำเนินคดีนี้พร้อมฝากข้อความถึงทนายคนอื่นๆ ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้ โดยเฉพาะทนายชื่อดัง ษิทรา เบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม ล่าสุดค่ะ ในรายการถกไม่เถียงทางช่อง 7 HD ดำเนินรายการโดยทินโชคกมลกิจ ได้พูดถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของนางเอกสาวแตงโมนิดาและมีบางช่วงบางตอนได้สอบถามไปยังทนายตั้มเรื่องที่ได้รับจดหมายจากคุณแม่แตงโม โดยทนายตั้มได้เล่าว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณแม่คิดอะไรอยู่ ส่วนเรื่องที่โพสต์ว่าต่อยดายศเด็ดจบ พี่ชายของแตงโมติดใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ ความที่เขาเป็นพี่ชาย เขาก็จะใช้สิทธินี้ในการสอบถามความคืบหน้าของคดี จริงๆแล้วคดีอาญาญาติสามารถติดตามความคืบหน้าจากตำรวจได้ และพรุ่งนี้ 8 มีนาคม จะพาพี่ชายแตงโมเข้าพบตำรวจ เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีต่อไป และคลายปมสงสัยของพี่ชายอีกด้วยทนายตั้มยังเล่าต่ออีกว่าได้คุยกับพี่ชายคุณแตงโม ซึ่งเขาเล่าว่าได้คุยกับคุณแม่แล้ว เขาไม่ได้เห็นด้วยกับคุณแม่ทุกเรื่อง แต่แม่ไม่ให้เขาจัดการอะไร ทั้งนี้ตนไม่ได้เป็นทนายให้ทางใครเลย แต่ต้องการหาความยุติธรรมให้คุณแตงโม ที่กล้าเปิดหน้าโชว์ขนาดนี้ เพราะรู้จักกับแตงโม แล้วก็สงสารน้อง คนไทยทุกคนก็คงสงสัยว่าแตงโมตกเรือเพราะอะไร ส่วนเรื่องที่จะออกมาช่วยพี่ชายแตงโมก็กังวลว่าเขาจะไปได้สุดไหม ถ้าแม่มาห้ามจะหยุดกลางคันอีกหรือเปล่า เขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาทำตามแม่มาโดยตลอด แต่ครั้งนี้ขอทำเพื่อน้องเป็นครั้งสุดท้าย ส่วนเรื่องคดีเท่าที่ฟังการสัมภาษณ์ของตำรวจ คดีน่าจะไปในทางประมาท แต่จะต้องมีผู้ต้องหาเพิ่มหรือไม่ ยังเดาทางไม่ได้ แต่เท่าที่คุยกับพี่ชายของแตงโม เรายังไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น แต่วันนี้ขอทำให้ดีที่สุดก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ